สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา เปิดรายการครั้งที่2ของเราคือ Anime News เป็นการรวบรวมข่าวสารของแต่ละคนนะฮะที่ไม่ใช่อนิเมะหรือจะเป็นอนิเมะก็ได้นะครับผมวันนี้เราจะมาถกเถียงไม่ใช่ถกเถียงวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็น เพลงสาวญี่ปุ่นนะครับผมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นน้องฮักอ้ายบ่อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับบางช่องก็อาจจะอ่านคอมเมนต์ที่แรงๆบ้างตอนนี้เราจะมารวมคอมเมนต์บ้างนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย โอเคครับเรามา น้องฮักอ้ายบ่อนะครับก็จะมีนี่ก็จะมีอะไรเนี่ย ก็จะมีขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็จะมีเพลงน้องฮักอ้ายบ่อ ของโอตาตัวปลอมนะฮะของ Fast ใช่ป่ะ Fast Drama นะครับของโตแมงนะครับผม และนี่ของสาวญี่ปุ่นน้องฮักไอ้บอ Reverse นะครับตอนนี้เขาก็ น่าจะเอามาทำอันนี้เหมือนกันนะหรือไม่งั้นก็ทำอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มีเพลงอะไรมากมายตอนนี้ก็ดราม่าอะไรหลายๆอย่างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงกันดีกว่า แน่โฆษณา อ๋อไม่ได้สมัครไม่มีตังค์ ถึงมีตังค์ก็ไม่สมัครหรอกนะ มีการเซ็นเซอร์ไว้ มีการเซ็นเซอร์ไว้นะฮะ จุดประเด็นของเราก็คือไม่ได้มาฟังเพลงนี้แต่เรามาดูมาอ่านคอมเมนต์ฮะว้า ลืมโอ้โห 1,398,000 ครั้ง คนชอบอ่ะคนชอบเป็นพันครับคนเกลียดเป็นหมื่นนะฮะจะเป็นแสนอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่า
มันในห้องมันวุ่นวาย To be with you that's all I want ช่วยบอกได้ไหมว่าเธอนั้นยังไม่มีใครเพราะว่าความรักมันไม่ได้เข้าใครออกใครมันเป็นปัญหาที่ฉันนั้นยังไม่เข้าใจจะเข้าไปในใจของเธอฉันต้องทำยังไงคำว่าอิสเกโร
เข้ามาพักพิง yeah เสียการทุกครั้งทุกคราที่เธอมองมาใจมันละลายจะเป็นสไตล์ทำไมทำความรู้จักตอนนี้แล้วสิบอกให้เด้อนาง
โอเคครับถ้าใครอยากไปฟังก็ไปฟังเองนะ ตอนนี้ก็ <coughs> ไม่รู้ว่าปิดคอมเมนต์หรือยังนะ ไม่ปิดนะครับ <coughs> โอ้คอเป็นอะไรเนี่ย <coughs> เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าครับ ตอนนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย อ๋อฉันมาจากน่าเดี๋ยวขอไปการอนุญาต translate ก่อน นะฮะแปลญี่ปุ่นก็จะเป็น โคโนโคโน โคโนโคโคโนโค คูโอ <laughs> ไม่อ่านดีกว่าอย่างงี้ไม่อ่านภาษาไทยดีกว่าว่ะ โอเค ฉันต้องขอโทษชาวญี่ปุ่นทุกคนที่ฟังเพลงนี้ฉันขอโทษจริงๆฉันชอบญี่ปุ่นจริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากและฉันก็ไม่ทำให้พวกที่ทำให้ญี่ปุ่นเสื่อมเสียด้วยอ๋อไม่ชอบพวกที่ทำให้ญี่ปุ่นเสื่อมเสียนะครับ ก็นะฮะก็ ตัวนี้ก็จะออกมาปกป้องนะครับดูลักษณะการแต่งตัวของแต่ละสาวญี่ปุ่นใน MV เพลงนะฮะเดี๋ยวก่อนไปก่อนนะฮะก็จะมี การใส่เสื้อเอวลอยนะครับผมตอนนี้ก็ ไอ้น่าจะบลาโผล่แล้วมั้งเนี่ยตัวนี้นะฮะ และนี่ก็ ใส่ อะไรเนี่ยใส่เสื้อเขาเรียก ผมเรียกไม่ถูกนะว่าเสื้ออะไรใครที่ดูออกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็นะฮะ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าตอนนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะไม่ได้เข้าข้างดราม่าไม่ได้เข้าข้างคนที่ ชอบเพลงนี้หรือว่าไม่ชอบเพลงนี้หรือว่าเจ้าของเพลงเองผมไม่ได้เข้าข้างใครนะตอนนี้ผมแค่มาอ่านคอมเมนต์นะครับบางที่คอมเมนต์ที่ยังไม่ได้อ่านนะครับผม ขอเสียงคนที่ไม่ได้เข้ามาฟังเพลงแต่เข้ามาอ่านเมนต์หน่อยโว้ย <laughs> ผมเอง <laughs> สกอย กอยซิ่งนะฮะ ต้องห่วงวิวแค่ไหนถึงมีคนมาด่าไอ้ถึงมีคนด่าแค่ไหนก็ยังไม่ยอมลบ ที่ญี่ปุ่นออกข่าวด้านลบกับเพลงนี้แล้วนะคะเอ้ยแล้วนะคนญี่ปุ่นไม่ได้ด่าแค่คนทำเพลงนี้นะด่าลามมาหาคนอื่นด้วย ด่าลามมาหาคนอื่นคือด้านลบนะครับก็คือด่าลามมาถึงคนไทยนะฮะน่าจะคนไทยนะเพราะว่า ข่าวเพลงญี่ปุ่นเนี่ย มันไปถึงบอร์ดของมันไปถึงบอร์ดข่าวของญี่ปุ่นแล้วเรียบร้อยนะครับไอเพลงนี้นะครับผม ก็ เท่าที่ผมคิดนะน่าจะไปทำ MV ใหม่นะผมว่าน่าจะดีกว่านะผมว่าน่าจะทำ MV ใหม่ดีกว่า นะครับผมชุดที่ใส่ใน MV คือชุด ที่ใครจะใส่ก็ได้เรียกว่า JK อ๋อเป็น JK เอ้าผมก็ JK นะ <laughs> นั่นชื่อช่องเก่า JK JK ย่อมาจากคำว่าโจชิโคไซนะฮะโจชิโคไซ ใช่ป่าวะโคไซโจชิโคไซ นะฮะ ที่หมายถึงเด็กสาววัยม.ปลายนั่นเองนะครับดังนั้นเป็นแฟชั่นสไตล์ JK ก็คือการแต่งตัวที่มีเรฟหรือให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสาวม.ปลายนั่นเองนะครับแปลว่าไม่ใช่สาวญี่ปุ่นเท่านั้นแต่เรื่องที่ผิดคือผิดอยู่ดีนะ แต่เรื่องที่ผิดคือผิดอยู่ดีคืออะไรวะ แต่อ๋อเรื่องที่ผิดคือผิดอยู่ดีกูก็ไม่เข้าใจเหมือนเดิม <laughs> คนญี่ปุ่น 2% เพลงฟังไม่รู้เรื่อง 50% สกอย 1,000% <laughs> ผมว่ามันต้องมีคนมาปกป้องเพลงนี้นะ ผมว่าเดี๋ยวหาดูก่อนแป๊บนึง ไม่มีอ่ะ ถ้ามีก็น่าจะมีแบบน้อยมากนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเจออะไร น้องๆดู JAV เยอะไปหรือเปล่าคะ อย่าลืมว่า JAV ก็คือ JAV ไม่ใช่ชีวิตจริง คนญี่ปุ่นเขาไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ ย้ำว่าแต่งตัวเรียบร้อยมาก เพราะเพื่อนเราเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น เมื่อก่อนสมัยนางเรียนม.ปลายที่นู่น ไม่แต่งตัวแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เท่ากับว่าไปดูถูกเขาเนาะ ผมว่าน่าจะใช่นะ คือชุดแบบเนี้ยมันเป็นชุดแบบว่าในความคิดผมนะ ชุดที่ใส่ตอนกลางคืนใส่แล้วไม่ได้นอนอ่ะ ใครที่รู้ก็ ไม่ต้องบอกกันแล้วกัน เผื่อเด็กดูเยอะนะครับ ชุดที่ใส่ไม่ได้นอนนะ อะไรเนี่ย ชุดใน MV คือชุดนอน ไม่ได้นอนค่ะ เนี่ย ชุดนอน ชุดนอนคือไม่ได้นอน ก็คือชุดที่ใส่ตอนกลางคืนแล้วไม่ได้นอนอะ เข้าใจปะ ชุดที่ใส่ตอนกลางคืนไม่ได้นอนอะ ไปเห็นคนใน TikTok รีวิวมาค่ะ ร้องเพลง ไอ้เพลงร้องอะไรไม่รู้เรื่อง สาวญี่ปุ่น เหรอ เฮ้อ ก็น่าจะมีคนมาปกป้องนะครับผม ปกป้องธรรมเนียมญี่ปุ่นไว้นะครับผม เพราะว่า ตามที่ผมเข้าใจเนี่ย ตามที่ผมดูจากซีรีส์หนังแล้วก็อนิเมะเนี่ย อนิเมะเนี่ยเขาจะทำให้เซ็กซี่ เพราะว่า มันเป็นการ์ตูนไง การ์ตูนใครจะคิดอะไรก็ได้ แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ย คนที่จะคิดอะคือมันต้องอุบาทมากๆอะ ที่แบบมันจะคิดแบบว่า เฮ้ย อีเหี้ยนั่นแต่งตัวเอวลอยอย่างนี้มันต้องเป็นสกอยแน่นอนที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เฮ้ย ผมจะพูดยังไงดีอะ ผมก็ไม่เคยเห็นนะ สกอยญี่ปุ่นอะ จริงๆ ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตัวไหนสกอยตัวไหนคือแต่งตัวตามเทรนด์เขานะครับผมก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่น ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องว่าสกอยมันเป็นแบบไหนนะของญี่ปุ่นเนี่ย แต่ว่าของไทยผมก็พอดูออกนะ ก็นะฮะ ก็มาอ่านคอมเมนต์นะฮะ โอ้โห คอมเมนต์เยอะมากท่านผู้ชม อะไรเนี่ย อ๋อ แฮชแท็กของบอกคือ Save Japan นะครับ นะ เดี๋ยวเราขอมาดูใน Twitter นะฮะ เข้าไปใน Twitter Save Japan นะครับ เดี๋ยวดูก่อน Save Japan นี่ไง โอ้โห ใน Twitter เยอะมากท่านผู้ชม เป็นไวรัลเลยทีเดียวนะฮะ ดูการรีทวิต โอ้โห 3,000 กว่าคนน่ะ คิดดูท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะฮะ ถ้าคุณจะพาดพิงประเทศของ ถ้าคุณจะพาดพิงขออภัยครับผม <laughs> อ่านอังกฤษ อ่านภาษาไทยขนาด อ่านภาษาไทยยังอ่านได้ไม่ขัดเลย ถ้าคุณคิดจะพาดพิงประเทศเขา คุณต้องศึกษาวัฒนธรรมประเทศเขาด้วย ไม่ใช่ดูแต่ JAV และเอาประเทศเขามายำสุ่ม4สุ่ม5 มันเสื่อมเสียวัฒนธรรมเขาเว้ย นะฮะ ก็เสื่อมเสียวัฒนธรรมนะครับผม ผมว่า ผมจะคิดยังไงกับ MV นี่ดีอะ ผมก็ ผมก็ไม่ติอะไรดีกว่านะครับ ไม่ติแล้วไม่อะไรดีกว่า เพราะว่าเผื่อผมติไปเดี๋ยวก็ จะมีอะไรเข้ามาผมบ้างก็ไม่รู้นะฮะ กระแสโจมตีเผื่อคนดูมัน จะ ทะลุเป้าตามที่ผมต้องการนะสินะฮะ ดึงอีอุมาอีก <laughs> เอาอะไรเนี่ย อ๋อ ไอในเฟซนะฮะ ดึงอีอุมาอีก กูเห็นในเฟซมึงแชร์มึงแชร์ประชาธิปไตยอยู่เลย วันนี้มึงมาอ้าง มึงนี้มึงมาอ้างอิงอุเฉย แล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับ <laughs> เราญี่ปุ่นเขาเสียหาย ครับ เราว่าเราไอผมว่าเราต้อง คอมเพอร์ไมมากกว่านี้หน่อย อย่าดึงต่างชาติเข้ามาเพราะจะเสียเอกราช พี่อุหทัยเอาตัวนี้มัน เอาตัวนี้วี เอาตัวนี้รี เอาตัวนี้เพิ่งลงเมื่อ ตัวนี้เพิ่งลงเมื่อวาน ล่าสุดลงข่าวญี่ปุ่นแล้ว วันนี้ผมก็ไม่รู้จะแปลยังไงนะ อ่านญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยออกเลยด้วย นะครับ เนื้อเพลงก็ใช่ว่าจะดี อีคือนี่มาไง ช่วยบอกได้ไหมว่าเธอยังไม่มีใคร เพราะว่าความรักมันไม่ได้เข้าใครออกใคร มันเป็นปัญหาที่ฉันไม่เข้าใจ จะเข้าไปในใจของเธอฉันทำยังไง คาวาอิซุกิรุ โซโนะฟุคุ คาวาอิเนะ อีกร้องอีคือเลย เอ้ย มันเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ผมอ่านไม่หมดอ่ะ เนี่ยผมอ่านไม่หมดนะ เนี่ยใน เนี่ยคนญี่ปุ่นยังออกมารีเองอ่ะท่านผู้ชม ดูดิ คนญี่ปุ่นอ่ะ ผมก็จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ ในรอบเดือนนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ในรอบเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ การเมืองของเรายังไม่จบเลยนะฮะ ยังจะมาดราม่าเพลงนี้อีกเลย เอ้ย ยังจะมาดราม่าเพลงนี้อีกนะครับ ผม โอ้โห คารวะเลยนะฮะ โอ้โห ผมก็จะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ที่ผมได้ลงนะครับ ผมก็ อย่าลืมไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมเพื่อจะได้ คลิปอาจจะน่าเบื่อหน่อยบางคลิปนะครับ ผมก็จะผมที่จริงผมตั้งใจทำผมตั้งใจทำที่สุดแล้วนะในคลิปนั้นน่ะ แต่ว่า ผมทำเต็มที่ที่สุดได้แค่นั้นนะครับ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
บ่รวยน้องฮักอ้ายบ่ผู้สาวหน้ามวย ถึงอ้ายนั้นสิบ่รวยแต่อ้ายก็ฮักเจ้าจริงเด้อน้องลาแนมเบิ่งหมองใดก็เป็นแต่สั่งแต่ฮักอ้ายนี่อยากคุยและอยากจะเข้าไปทัก โอ้ผู้สาวเกาหลีโอ้ผู้สาวญี่ปุ่นผมหลงรักคุณจนหมดใจอ้ายอยากสิได้เจ้าไปควงแขนและ
นี่กูเอาเพลงนี้เป็นเพลงจบคลิปเหรอ <laughs> โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย